คดีพลิกอีกแล้วบิ๊กโจ๊กไม่ได้กระทำความผิด ตำรวจทั้งหมดก็ไม่ผิดแต่ทำไมถึงออกหมายจับในวันใกล้เลือกผู้บัญชาการตำรวจคนใหม่ เหมือนกับว่าใครกันที่อยากจะเป็นใหญ่ กลัวว่าจะไม่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจ เลยมาเล่นวิธีสกปรก สงสารท่านบิ๊กโจ๊กถึงท่านจะพูดความจริงมันก็เหมือนวัวพันต้นไม้ ต่อไปนี้ไม่ต้องพูดแล้ว ท่านบิ๊กโจ๊กให้ทนายอนันตชัยจัดการแทนทั้งหมด หลักฐานเท่าที่พิสูจน์ความผิดและความบริสุทธิ์ใครชัดเจนเยอะกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะคดี ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวใครจะอยู่ใครจะไป ประชาชนตาดำๆอย่างเราก็ทำได้แค่รอดู ท่านบิ๊กโจ๊กควรเปิดเผยให้หมดไม่งั้นคุณก็ไม่เหมาะสมกับตำรวจ ความลับที่ไม่ดีควรเอามาเปิดเผย แต่ว่าอำนาจมืดมันน่ากลัวกว่าที่คิด ที่เห็นสงสารคนดีอย่างท่านรองโจ๊ก ความดีความบริสุทธิ์ความซื่อตรงจะสู้เส้นสายกำลังภายในระดับตัวช้างได้หรือ เราทุกคนช่วยกันภาวนาให้ท่านรอดปลอดภัย เพราะงานนี้พวกเขากันเล่นท่านถึงหมดอนาคตกันเลยทีเดียว มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อหาทางลงบิ๊กโจ๊ก พอยึดโทรศัพท์ของมินนี่ได้แล้ว ก็เอาโทรศัพท์ของเขาไป เอารูปส่วนตัวของเขาไปประจานแล้ว รีบโยงโน่นนี่นั่น สุดท้ายพวกที่จับทีมบิ๊กโจ๊กจะติดคุกเอง ใครดีใครอยู่ความยุติธรรมมีไหม ประชาชนจะอยู่อย่างไรส่วยคอร์รัปชันหัวคิวรีดไถและจะข่มขู่ เป็นเพราะว่าท่านบิ๊กโจ๊กไปยุ่งคดีกำนันนกมากเกินไป เลยต้องเจองานเข้าแบบนี้ เรื่องนี้มันมีพิรุธตั้งแต่ออกหมายแล้ว และก่อนเลือกผู้บัญชาการตำรวจ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่เคยทำผิดซัดกันเลยทั้งสองฝั่งจะได้รู้ว่าไผเป็นไผ หัวหน้าต้องการให้งานสำเร็จรู้ว่าลูกน้องลำบาก ต้องใช้เงินทำงานมันคือการดูแลลูกน้อง หัวหน้าใจหนักเขาทำกันแบบนี้ทุกคน เพราะมันคือเมตตาของหัวหน้าบิ๊กโจ๊ก ไม่ใช่จะสั่งเอาแต่งานแต่ไม่ดูแลลูกน้องเลยที่เราเห็นกันทั่วไป ตอนนี้คนที่ใส่ร้ายท่านบิ๊กโจ๊กกำลังรีบทำผลงาน และอีกหลายคนก็นอนไม่หลับ เพราะท่านบิ๊กโจ๊กเป็นคนดีและสักวันหนึ่งทุกเรื่องมันจะกระจ่างเอง แต่ถ้าทำดีแล้วโดนแบบนี้ต่อไปใครอยากจะทำความดีบ้าง ประเทศคงเจริญลงแต่ว่าความดีย่อมชนะทุกอย่างเสมอ แต่มันจะมาด้วยคำว่าต้องสูญเสียอะไรบ้าง มนุษย์ถึงจะเข้าใจว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร ขอให้ทุกท่านผ่านไปด้วยดี บิ๊กโจ๊กเขาคนจริงคนตรงซื่อสัตย์ และเขาพูดเรื่องทุบหม้อข้าวตัวเอง รู้เรื่องเส้นทางการเงินเว็บพนันเป็นร้อยเส้น ออกสื่อขนาดนั้นไม่มีทางที่บิ๊กโจ๊กไม่โกหกหรอก เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วต้องเอาให้สุด อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ไม่มีเว้นทุกคนต้องเท่าเทียมกัน คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ประชาชนขอเป็นกำลังใจให้ท่านบิ๊กโจ๊ก อยากให้ท่านบิ๊กโจ๊กแฉเพื่อประโยชน์ให้ประเทศชาติ ถ้าทำประโยชน์ให้ประเทศชาติแล้ว พอโดนจับจะได้มีข้ออ้างในการขอลดโทษ ว่าเคยทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ ทุบหม้อข้าวก็ไม่เป็นไรนะจะได้ปฏิรูปองค์กรไปเลย คนดีๆจะได้เข้าไปแทนที่ถ่วงดุลอำนาจคนชั่ว เพราะตอนนี้คนชั่วมากกว่าคนดีคนดีไม่มีที่ยืนแล้ว ท่านต้องแฉคืนบ้าง เพราะท่านทราบแล้วว่าใครทำไม่ดี ถ้าท่านไม่แฉหมายความว่าท่านเลือกละเว้นหรือไม่ ขอให้ท่านทนายอนันต์ชัยทำความจริงให้ปรากฏ ขนาดตำรวจยังเล่นงานกันถึงขนาดนี้ แล้วชาวบ้านจะอยู่อย่างไรจะไม่ถูกยัดข้อหาหรือ พวกเราเชื่อถือศรัทธาท่านทนายอนันต์ชัยอยู่แล้ว คนที่เขาโดนกระทำเขาไม่อยู่นิ่งถ้าเขาไม่ผิดกัดมาก็กัดกลับไม่โกง ถึงท่านไม่ได้ตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจ แต่ท่านเป็นตำนาน และท่านจะเป็นตำนานของนักสู้ท่านจงสู้เพื่อความยุติธรรม ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายคนดีย่อมชนะเวรกรรมกำลังทำงาน เอาพังกันไปข้างหนึ่งเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตำรวจนั้นมีแผลกันทุกคนแหละอยู่ที่ใครจะแผลเล็กแผลใหญ่เท่านั้นเอง ถ้าไม่มีเหตุการณ์คอมมานโดมาล้อมบ้าน เชื่อว่าท่านโจ๊กว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจ คนใหม่ และจะได้รับการยอมรับจากประชาชน บิ๊กโจ๊กเขาเป็นคนทำงานจริงจัง และทำงานสำเร็จประชาชนชอบท่านงานรวดเร็วทันใจ ผลงานท่านเยอะแยะมากมายตรงไปตรงมานี่คือตำรวจที่ดี สิ่งที่อยู่ในมือบิ๊กโจ๊กถ้ามันจะสามารถนำมาเปิดเผย เพื่อเปิดโปงการทุจริตประพฤติมิชอบของฝ่ายศัตรูได้ ก็อยู่ที่ความสามารถและความรับผิดชอบต่อประชาชน และผืนแผ่นดินไทยมากกว่าบุคคล คณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งหวังว่าจะโน้มน้าวให้บิ๊กโจ๊กนำข้อมูลนั้นออกมา กำจัดภัยแผ่นดินพวกนี้ให้สิ้นนี่มันคือกลุ่มที่เป็นที่สุดในชาติและเป็นกลุ่มสุดท้าย ที่เป็นต้นตอของปัญหาที่ก่อให้เกิดขบวนการคอร์รัปชันที่แม้แต่มาเฟียตัวพ่อต้องอายถ้าไม่ตายก่อน นี่คือแหล่งที่ให้กำเนิดการคอร์รัปชันต้องกำจัดมันให้สิ้นไปจากแผ่นดินโลก ประชากรไทยควรรักษาระบบนิเวศในเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ให้กลับคืนสู่ความสมดุลได้แล้ว เอาใจช่วยท่านบิ๊กโจ๊กขอให้ชนะพวกหมู่มารทั้งปวง